ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็มีของ ราคาถูกมานำเสนออีกแล้วนะครับ <laughs> ตัวนี้นะเป็นปรีคอสสามทางนะครับ ตัวนี้ก็ อ่าเป็นของมีตำหนินะครับ ก็จะขายถูกเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นไฟสามแถวนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่มือสองนะครับ เป็นมันเป็นงานมีตำหนิก็คือว่าพวกกล่องมีรอยนะครับ ก็จะขายถูกหน่อยนะครับ มันมีตำหนิตรงหน้านะครับ นี่นะครับ มีรอยตรงนี้นะครับ ถ้า ดูเผินๆจะ ไม่เห็นนะครับ ส่วนฝานะครับ ฝาก็ยังสวยเลยนะครับ อันนี้เป็นของใหม่นะครับ แต่ว่ากล้องมันมีรอยผมก็เลยจะมาขายถูกหน่อยนะครับ ภายในนะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ตามที่เห็นเลย ตัวนี้ถ้ามือหนึ่งก็อยู่ที่ สามพันเก้านะครับ ตัวนี้ผมลดไปเลยนะครับ เหลือ สามพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ มีตัวเดียวนะครับ ถ้าท่านไหนต้องการก็จัดได้เลยนะครับ ราคานี้มีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ <laughs> สามพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ ก็พอดีเห็นหลายท่านนะครับ โทรมาสอบถามกันนะครับ ว่ามี พวกปรีคอร์สมือสองบ้างไหมนะครับ <laughs> ก็วันนี้มันมีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีอีกราคาแบบเนี้ยนะครับ ราคาถูกๆพวกมือสอง เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปลงไว้ให้นะครับ เผื่อท่านที่อยากจะใช้ แต่ว่างบไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> หาของถูกมาขายกันนะครับ แต่เน้นคุณภาพใช้ได้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะมี ตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัว สี่ทางนะครับ ตัวมีไม้สี่ตัวนะครับ ตัวนั้นไม่ใช่ ของมือสองหรอกนะครับ มันเป็นงานตัวอย่างนะครับ มันเป็นงานตัวอย่างตั้งแต่ตอนที่ผม ทำทดสอบตัวมีไม้สี่ตัวนะครับ ก็น่าจะปีกว่าตัวนั้น กล่องก็อาจจะมีรอยเจาะหน่อยเพราะว่ามันเป็นงานตัวอย่างนะครับ ก็ หาจุดนะครับ เจาะ หม้อปงหม้อแปลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีรอยมีรูหน่อยนะครับ แต่ว่าหน้าสวยกิ๊บนะครับ ถ้าดูข้างหน้านี่เหมือนของใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ทำตัวนี้ก่อน <laughs> ท่านไหนที่อยากจะได้ตัวสี่ทางมีไม้นะครับ ไม้สี่ตัวนะเป็นงานตัวอย่างนะครับ เขาตีเป็นมือสองนะครับ ราคาก็ถูกหน่อยนะครับ รอคลิปหน้าคลิปนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับ <laughs> ส่วนท่านที่ต้องการมือหนึ่งนะครับ ก็ไม่นะครับ สั่งได้เลยนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมจะมีหน้าตัวใหม่นะครับ เป็นไฟสามแถวแบบนี้นะครับ แต่มันจะเป็นหน้าสีขาวนะครับ หรือบางท่านก็เรียกหน้าเงินนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งโรงงานทำอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ามัน สวยไหมนะ เป็นไฟสามแถวเหมือนกันเลยนะครับ ต่างแค่สีหน้านะครับ เดี๋ยวล็อตแรกนะครับ ผมจะ มีราคาพิเศษให้อยู่นะครับ สำหรับตัวนั้นนะครับ เดี๋ยว พร้อมจบล็อตนั้นเดี๋ยวผมจะ ขายราคาเต็ม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ <laughs> ก็โอเคนะคลิปนี้ก็ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ตัวนี้มีตัวเดียวนะครับ ราคาเนี่ย ทั้งหมดแล้วก็จะเป็นมือหนึ่งนะ สามพันเก้าร้อย นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านครับ